เป็นรถ เอ็ม ซี นะครับรถจยยนะครับ ชนรถพ่วงนะครับ เบื้องต้นนะครับตอนนี้ผู้บาดเจ็บนะครับผู้บาดเจ็บสี่รายนะครับ นำส่งหมดแล้วนะครับผู้บาดเจ็บสี่ราย ผู้บาดเจ็บสี่รายนะครับเบื้องต้นนำส่งนะครับตอนนี้เสียชีวิตที่เกิดเหตุนะครับสองรายนะครับ เสียชีวิตที่เกิดเหตุสองรายครับ ตอนนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับ นะครับ ตอนนี้จราจรติดขัดนะครับ มีรอพอชิงยืนครับ กู่ทองครับเหล่าบัวบาน นะครับรอพอเชียงยืนสุขเชียงยืนเหล่าบัวบานแล้วก็อบตเสือเท่านะครับ ออกเหตุนะครับ เป็นอุบัติเหตุหมู่เลยนะครับเจ็บหกรายนะครับ นี่นะครับ วัดป่าแสงอรุณนะครับ ตอนนี้เสียชีวิตนะครับที่เกิดเหตุนะครับสองรายนะครับ ตอนนี้กำลังรอ รอญาตินะครับ ก็รอแพทย์เวรนะครับ นี่นะครับญาติก็มาถึงแล้วนะครับ นี่นะครับสภาพรถนะครับ สภาพรถพังเลยนะครับ นี่นะครับสภาพชนด้านข้างนะครับ ชนกันด้านข้างนะครับ ชนด้านข้างนะครับสภาพรถ พังยับเยินเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นชนด้านข้างนะครับ